ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาทำผัดมะเขือกันนะคะ ก็ตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะ วัตถุดิบก็จะมีเนื้อหมูค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ พอดีคำ แล้วก็มีพริกกับกระเทียมค่ะ ใช้เป็นพริกแดงหรือว่าพริกเขียวก็ได้นะคะ แล้วก็กระเทียม วันนี้ใช้เป็นกระเทียมจีนค่ะ ก็ตัดขั้วส่วนที่แข็งออกก่อนนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ส่วนวัตถุดิบหลักๆของเราก็จะเป็นมะเขือยาว ใบโหระพาค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เด็ดเอาเฉพาะใบค่ะ น้ำเปล่าสำหรับแช่มะเขือค่ะ เราจะบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือว่าใส่ไปทั้งเปลือกก็ได้ เพื่อให้มะเขือไม่ดำค่ะ จะมาหั่นมะเขือกันนะคะ ก็ตัดขั้วทิ้งแบบนี้ค่ะ ตัดส่วนที่มันแข็งๆ หรือว่าส่วนที่มันดูไม่ค่อยสวยก็ตัดออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นหั่นตรงท้ายออกนะคะ แล้วก็จะผ่าครึ่งค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แบบนี้ ก็ค่อยๆหั่นค่ะ ไม่ต้องรีบ แนะนำให้หั่นเป็นชิ้นประมาณใกล้เคียงกันนะคะ เพราะว่าเวลาเราผัดเนี่ยจะได้ผัดสุกในเขาเรียกว่าอะไรในเวลาที่ใกล้เคียงกันค่ะ ถ้าชิ้นไม่เท่ากันเนี่ย เวลาผัดมันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะสุกไม่เท่าไม่ไม่ทั่วถึงกันค่ะ ก็จะหั่นชิ้นที่แบบใกล้เคียงกันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หั่นจนสามลูกเลยค่ะ ใช้มีดคมๆก็ดีนะคะ ก็จะหั่นได้ง่ายขึ้น วิธีการเลือกมะเขือ มะเขือยาวที่อ่อนๆนะคะ ก็เราจะจับลูกมันนะคะ แล้วก็ลองเขย่าดู ถ้ามันเด้งๆดึงๆเนี่ย แสดงว่ามันยังอ่อนอยู่ ถ้ามันแบบแข็งๆ มันไม่ยืดหยุ่นค่ะ แสดงว่ามันน่าจะใกล้แก่แล้ว ก็ดูลูกที่มันสดๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าลองถามวิธีการเลือกจากแม่ค้าก็ได้ อันนี้แข็งก็ตัดออกเลยนะคะ ก็หั่นไปค่ะ ใจเย็นค่ะ ไม่ต้องรีบ ไม่มีคนรอ หรือเปล่าไม่รู้ ก็หั่นไปจะหมดละ สามลูกเนี่ยค่ะ เราจะแช่น้ำมะนาวไว้สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้มะเขือไม่ดำ เวลาเราผัดมันก็จะไม่ดำค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะเสด็จน้ำ อย่าลืมเอาเปลือกมะนาวออกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะผัดไปทั้งเปลือกมะนาว ค่ะคลุกๆนิดนึง แช่ไว้สักหนึ่งนาทีก็พอละค่ะ ไม่ต้องแช่นานค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาเตรียม พริกกับกระเทียมนะคะ จะตำพอหยาบๆค่ะ ก็ใช้ครกตำหรือว่าจะบุเอาก็ได้ค่ะ ตัดตรงส่วนที่แข็งๆของคั่วกระเทียมออกก่อนนะคะ เพราะว่าเวลากินจะได้ไม่ ไม่ ไม่สะดุดเนาะ ไม่ติดฟันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ ไม่ ไม่เจอส่วนที่แข็งๆค่ะ ตัดออกหมดเลยนะคะ แล้วก็จะนำกระเทียมไปตำก่อน ก็ใส่โครกตำพอหยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกลงไปเลย พริกเราก็จะบุพอแตกๆนะคะ ไม่ได้แบบตำจนละเอียดมากค่ะ เพราะว่าเวลาผัดมันก็จะเห็นเป็นชิ้นๆพริกเนี่ย มันก็จะดูสวยกว่าที่เป็นแบบละเอียดเนาะ ก็ค่อยๆตำค่ะ ค่ะ เรียบร้อยก็ตักพักไว้นะคะ ใส่ถ้วยไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูตอนผัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ตำแล้วก็จะหยาบๆประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้ละเอียดมากค่ะ จริงๆจะใช้วิธีหั่นเฉียงหรือว่าตำก็ได้นะคะ แต่ถ้าตำเนี่ย รสชาติความเผ็ดของพริกก็จะออกมาได้เยอะกว่า เยอะกว่าแบบหั่นเฉียงๆอะค่ะ ถ้าตำเนี่ย หน้าตามาแบบนี้ โอเคค่ะ พักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวไปดูกันที่ตรงตอนผัดเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ เราจะวอร์มกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ พอกระทะร้อนแล้วค่อยใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ จะไม่นิยมใส่น้ำมันพืชก่อนแล้วค่อยจุดไฟนะคะ เราจะจุดไฟให้กระทะร้อนก่อนแล้วก็ค่อยใส่น้ำมันทีหลัง ใช้เป็นน้ำมันพืชหรือว่าน้ำมันหมูก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ค่ะ พอใส่น้ำมันลงไปเนี่ยแป๊บเดียวเขาก็จะร้อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่เตรียมที่จะใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลย ให้ควันขึ้นเลยค่ะ ยิ่งดี แต่ว่าไม่ต้องร้อนขนาดจนแบบไหม้เลยนะคะ เอาแค่พอประมาณค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลยค่ะ ก็ค่อยๆผัดค่ะ ให้พริกกับกระเทียมมีกลิ่นหอมนะคะ ก็ระวังกระเด็นด้วยนะคะ ผัดให้กระเทียมออกสีเหลืองๆนิดนึง แล้วก็มีกลิ่นหอมของพริกกับกระเทียมเนี่ยค่ะ เตะจมูกขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็แสดงว่าน่าจะใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มจะใช้ได้แล้วค่ะ แบบนี้ มันก็ใหญ่ไปนะคะ ขอตัดสักนิดนึงแล้วกัน เตรียมเนื้อหมูได้เลยค่ะ เนื้อหมูก็จะใช้เป็นเนื้อส่วน อันนี้ใช้เป็นเนื้อติดมันนะคะ จะใช้ส่วนไหนก็ได้ค่ะ เนื้อหมูล้วน ชั้นนอก ชั้นในก็แล้วแต่ชอบได้เลยค่ะ ถ้าอยากให้นุ่มก็แนะนำให้หมักก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาผัด อันนี้อาจจะรีบนิดนึงค่ะ ก็ใช้เป็นแบบสดเลย ผัดเลยค่ะ ผัดให้เนื้อหมูสุกนะคะ ให้เปลี่ยนสีจากสีชมพูให้เขาเปลี่ยนเป็นสีขาวขึ้นนิดนึงนะคะ เราจะปรุงรส อ่าค่ะ เนื้อหมูเริ่มจะเปลี่ยนจากสีชมพูมาเริ่มจะขาวขึ้นนิดนึงแล้วนะคะ สังเกตได้ค่ะ กันนะคะ ค่อยๆผัดค่ะ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ นี่ กดลงนิดนึงก็ได้ค่ะ เขาจะได้สุกเร็วขึ้น เตรียมมะเขือค่ะ สังเกตได้มะเขือที่เราแช่น้ำมะนาวใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ สีเขายังจะเขียวแล้วก็สดอยู่ ไม่มีสีดำเลย เพราะว่าความเปรี้ยวจากกรดมะนาวเนี่ยก็จะทำให้สีของผักมันสดอยู่นะคะ เนื้อหมูก็สุกได้ที่แล้วค่ะ ก็ใส่ผักลงไปเลย ผัดให้เข้ากันนะคะ ก็คือให้มะเขือกับพริกเนี่ยเขาเข้ากันดีสักพักหนึ่งสักระยะหนึ่งอะค่ะ ก็คือให้มันทั่วๆกระทะนิดนึงค่ะ ให้โดน ให้ส่วนของมะเขือเนี่ยโดนกระทะแล้วก็โดนน้ำมันที่อยู่ในกระทะเนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมาปรุง เครื่องปรุงกันได้เลยค่ะ ก็เริ่มจากใส่น้ำตาลทรายลงไป อย่างผัดมะเขือเนี่ยก็จะต้องออกหวานๆนิดนึงค่ะ ก็จะเน้นน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานก็ตามชอบไปเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบหวานอาจจะใส่น้อยๆก็ได้ แต่สำหรับคนที่ติดหวานก็ เนาะผัดมะเขือมันต้องออกหวานๆเค็มๆก็จะหนักหวานนิดนึงค่ะ ตามด้วยซอส อ่า เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยใส่ลงไปเลย ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะได้ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ จะใส่ขอบๆกระทะนะคะ เพื่อให้ซอสเนี่ยโดนกับกระทะโดยตรง มันจะมีกลิ่นไหม้ของซอสก็จะทำให้อร่อยขึ้น น้ำปลาค่ะ เล็กน้อยไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวเราทำไปชิมไปได้ค่ะ ผัดให้ส่วนผสมพวกน้ำต่างๆเนี่ยค่ะ เข้ากับมะเขือดี แล้วก็ให้แบบให้ซอสมันโดนกระทะเนาะ มันจะมีกลิ่นหอมๆอะค่ะ แล้วก็ ผัดให้เข้ากัน นี่ค่ะ สีสันเริ่มจะมาแล้วเห็นไหมคะ เริ่มสวยละ จากนั้นเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใช้เป็นน้ำซุป หรือว่าเป็นน้ำต้มสุกก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำสะอาดก็ได้ค่ะ เอาเท่าที่หาได้เลยค่ะ ตามสะดวก ใส่ไปพอให้มันคลุกคลิกนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำจากผักเนี่ยเขาก็จะออกมาอีก นี่ค่ะ กลิ่นมา ปิดฝาพักไว้ค่ะ ประมาณ สองถึงสาม นาทีค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ
เอาแก๊บมันเปิดเสียงให้แม่
อ่าค่ะ เมื่อกี้ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ ก็เปิดฝาออกมาดู เนี่ยค่ะ เริ่มเดือดปุดๆเลย แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มะเขือก็เอาให้สุกตามที่เราชอบเลยนะคะ ถ้าบางจริงๆผัดมะเขือมันต้องออกแบบเละๆนุ่มๆหน่อยนะคะ แล้วก็ออกเค็มๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ หรือว่าทานกับข้าวต้มกุ้ยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมะเขือยังไม่สุกดีค่ะ สังเกตได้ว่ายังมีส่วนหนึ่งที่เป็นขาวๆอยู่ บางส่วนก็จะเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้ว สีน้ำตาลนี้คือโดนไฟแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ ก็สังเกตนิดนึงนะคะ ผัดต่ออีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกัน นี่มะเขือเริ่มได้ที่แล้วค่ะ ชิมรสชาติค่ะ เอาที่ชอบเลย ถ้าชอบเค็มชอบหวานก็เติมให้เป็นรสที่เราชอบได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็คือให้มันสุกทั่วถึงกันนะคะ ก็คือหมั่นผัดบ่อยๆเนาะ ผัดผักอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ กดๆดูก็ได้ค่ะ ถ้าชอบนุ่มๆก็เนี่ยค่ะ สีเขาจะเป็นออกใสๆค่ะ เวลาที่สุกแล้วนะคะ ชิมค่ะ บ้านนี้ก็จะชิมหลายรอบนะคะ อืม ใช้ได้ค่ะ ก็มาดูต่อ เมื่อกี้นี้ออกจะหวานไปหน่อยนึง ขอเติมน้ำปลาอีกเล็กน้อย ก็ผัดให้เข้ากันดีค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ใบโหระพาเนาะ นี่ค่ะ มะเขือสุกดีแล้ว ปิดไฟค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบโหระพาที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เยอะๆก็ดีนะคะ มันจะทำให้หอมแล้วก็อร่อย อย่างนี้ไปเก็บที่หลังบ้านค่ะ ได้มาน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ จริงๆใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาแบบเยอะๆเลยค่ะ จะหอมมาก ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ค่ะ ผักเขาก็จะสลบละ กลิ่นหอมเชียวค่ะ นี่ค่ะ ผัดมะเขือยาวหน้าตาออกมา สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ หิวข้าวเลยทีเดียว ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานกันนะคะ ก่อนจัดขอชิมอีกสักรอบ ชิมอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนาะ ใส่จาน ไปเตรียมจานแป๊บนึงค่ะ ก็ตักใส่จานได้เลย หอมไหมคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดมะเขือยาวพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ใส่หมู ใส่พริกสด เรียกว่าอะไรดี ผัดมะเขือยาวแล้วกันค่ะ ง่ายดีเนาะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามครัวพิศพิไลด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ ลองทำทานกันดูค่ะ อร่อยไม่อร่อยยังไงก็มาแนะนำกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ